สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับสถานะคนคุยนะคะ โดยที่คนคุยในที่นี้ออมอยากให้มีการปฏิสัมพันธ์กันอยากให้มีการคุยกันอยู่นะคะ ไม่เอาบล็อกปิดกั้นนะ ถ้าบล็อกปิดกั้นเนี่ยจะต้องไปดูคลิปบล็อกปิดกั้นนะคะ อันนี้ขอให้แบบยังมีปฏิสัมพันธ์กันยังคุยกันจะมากจะน้อยแล้วแต่นะคะ คือเป็นคนคุยนะแล้วก็ยังไม่มีสถานะอะไรเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตพลังงานเช็คกันตรงนี้นะคะใครที่ผ่านไปผ่านมานะ3เดือน 6 เดือนปีหนึ่งถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอยากจะกดเข้ามาดูสามารถกดเข้ามาดูได้เลยเนาะเพราะว่าออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วด้านในนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่อยากอุดหนุนช่องนี้นะคะอยากอุดหนุนอยากสนับสนุนกันนะคะจริงๆออมก็มีผลิตภัณฑ์สายมูนะก็จะมีลิงก์ที่ description นะที่คำอธิบายนะคะสามารถกดที่ลิงก์เพื่อดูผลิตภัณฑ์เพื่อเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กันก่อนได้ถ้าสนใจสอบถามได้เลยนะคะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์สอบถามได้เช่นกันถามคิวนะคะเดี๋ยววันที่7ธันวาคมนะคะจะมีการจุดเทียนณเมตตานะคะเทียนณเมตตาเป็นเทียน handmade เป็นเทียนที่มีพลังงานพุทธคุณสายขาว 100% นะคะก็คือสายเสน่ห์นั่นเองนะคะจุดเพื่อเสริมเสน่ห์ดึงดูดนะคะก็ให้เทวดารักผู้ใหญ่เอ็นดูเจรจาค้าขายคล่องอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเนื่องจากเป็นเทียน handmade เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องติดต่อล่วงหน้านะคะสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นเนาะเดี๋ยว7ธันวา2024จะจุดแล้วนะคะก็ใกล้แล้วยังไงก็ติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะใครอยากจะสนับสนุนอุดหนุนกันแล้วไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูนะคะไม่ชอบ ดูดวงนะคะก็สามารถที่จะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะหรือว่าจะเป็นปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆช่องทางที่สนับสนุนอุดหนุนกันนะคะ นะโอเคชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเอามาเรามาเช็คพลังงานหลักนะคะ พลังงานหลักระหว่างคุณกับเขานะคนคุยธาตุดินขอพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ The Empress นะคะมีไพ่ชาวพฤษภขึ้นมาตรงนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ ชาวต่างชาติหรือว่าเป็นความสัมพันธ์กับเจ้านายกับลูกน้องนะคะมีการ support สนับสนุนอะไรกันนะคะมีความใจดีให้กันและกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ Eight of Wands นะคะเป็นรักทางไกลก็ได้นะเป็นรักที่อยู่ไกลกันนะคะมีการพูดคุยส่งข่าวสื่อสารกันรู้ข่าวคราวซึ่งกันและกันอยู่มีการพูดคุยนะคะเกี่ยวกับ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่ามีการพูดคุยกับเรื่องของแม่คุณแม่อะไรเงี้ยเนาะ นะคะ Oops โอ้ Justice นะคะ แล้วก็มีไพ่ชาวตุลนะคะ ในบางเคสเนี่ย คุยกันว่าจะจริงจังกันนะ ใต้สำรับ Six of Swords นะคะ ความสัมพันธ์นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูเป็นม่ายมีลูกติด นะคะ เป็นม่ายมีลูกติดหรือว่า มีภาระ นะคะ มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เช่น ต้องดูแลรับผิดชอบคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ต้องดูแล้วต้องรับผิดชอบงานด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็ Six of Swords อาจจะหมายถึงการที่พวกคุณนั้นฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันก็ได้นะ ลงเรือลำเดียวกัน ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน นะคะ มีการพูดคุยสื่อสาร หรือว่าได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่าง นะคะ ซึ่งข่าวสารนั้นมันจะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาก็ได้นะคะ เป็นคำสัญญาที่มีร่วมกันนะคะ หรือว่า มีการเขาเรียกว่าสัญญาว่าเฮ้ยเราจะไม่ทิ้งกันก็ได้นะ สมมตินะ มีการสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน หรือ เราค่อนข้างที่จะ จริงจังกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยมีการแบบจะมาจริงจังกัน จะมีการลงเรือลำเดียวกัน นะคะ อ๋อแต่ว่าในบางเคสเนี่ยพวกคุณมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่จำเป็น นะคะ เช่นว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน นะคะ มีภาระต้องร่วมกันรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ นี่คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะ ถ้าตรง 60% ไปต่อได้เลยนะ โอ้ แต่ในบางคู่เนี่ยไปรู้ข่าวมาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ บางคู่ไปรู้มานะคะ ไปได้ข่าวมาไปรู้มา หรือมีการพูดคุยกันเนี่ยแหละว่ามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว เอาล่ะ คนคุยธาตุดินตอนนี้เขารู้สึกยังไง คนคุยธาตุดินตอนนี้เขารู้สึกยังไง Temperance ชาวธนูนะคะ The Tower ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ Devil ชาวมังกรนะคะ Six of Cups นะคะ Ace of Cups ใต้สำรับ Three of Swords นะแน่นอน ออมมองว่าเขากำลังเยียวยา ความรู้สึกของตัวเองอยู่นะ แล้วเป็นการเยียวยาความรู้สึกในลักษณะที่แบบ ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เขารู้สึกเจ็บ แล้วก็รู้สึกว่าในบางเคสเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกรรมเป็นเวรอะไรน้อนะคะ ก็ได้นะเนี่ย มันเป็นกรรมมันเป็นเวรอะไรของฉันนะ ที่ฉันจะต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ มันเป็นกรรมเป็นเวรอะไรของฉันนะ ที่ฉัน ต้องมาอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน นะคะ ต้องมาผิดใจกันเข้าใจผิดผิดใจกันแบบนี้ นะคะ หรือว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะไรเงี้ย แสดงว่าเขารู้สึกแบบ มันมีภาวะของความเจ็บ ความไม่ได้อย่างใจ ความ ความรู้สึก ที่แบบมัน toxic อยู่ในความรู้สึกของเขาอะ ซึ่งออมมองว่าเขาเหมือนกำลังพยายามเยียวยาตัวเองอยู่นะเนี่ย กำลังเยียวยาความรู้สึกของตัวเขาเองอยู่ เขารู้สึกว่ามันพังอะเขารู้สึกว่ามันพังมันแตกสลาย นะคะแล้วเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆนะ เขารู้สึกว่ามันสถานการณ์นี้มันพังมันแตกสลายคิดถึงคุณจังเลย นะคะ คิดถึงคุณจังเลย แล้วก็ บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกคิดถึงมิตรภาพนี้มากๆเลยด้วยซ้ำอะ แสดงว่าภาพรวมเนี่ยเขารู้สึกเจ็บนะ รู้สึกเจ็บรู้สึก toxic รู้สึกแบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงคุณมากๆนะคะ กำลังพยายามเยียวยาสถานการณ์เยียวยาความเจ็บเยียวยา อยากจะ คือคิดถึงอะแล้วก็อยากให้ได้อยากให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่จังแบบนี้ก็ได้แต่มันติด3ดาบไงมันติดตรงที่ มันดัน hurt ไปแล้วอกหักไปแล้วมันดันเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคุยธาตุดินแล้วเขาจะทำยังไงเนี่ยเขาจะทำยังไงมีไพ่พิจิกมีไพ่ชาวกุม เขาจะทำยังไง ได้แต่รอนะคะ มีไพ่ ชาวพฤษภขึ้นมา ออมว่าเขาได้แต่ รอนะคะรอดูจังหวะ นะคะ คือ ออมมองว่าเขาจำเป็นต้องทำในสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องอะ นะคะหลังจากที่เขาได้ตื่นรู้ได้รู้แล้วนะคะ หลังจากที่เขา เขาเข้าใจแล้วอะมันเป็นไพ่ของคนที่แบบ เข้าใจสถานการณ์แล้วรู้แล้ว นะคะว่าต้องทำยังไง บางคนเนี่ย เขาจะยังผูกมิตรหรือยังเข้าหาคุณด้วยเรื่องงานเรื่องเรียน นะคะในบางเคสเรื่องเซ็กส์ แต่ในบางเคสออมมองว่า เขาอาจจะมีการทักทายพูดคุยอยู่บ้าง แต่ตามความจำเป็นและเหมาะสมก็ได้ไง นะคะพูดคุยทักทายตามความจำเป็นและเหมาะสม นะคะเอาเรื่องงานมาบังหน้าอะไรอย่างเงี้ยออมว่าสถานการณ์เนี้ยถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณมันดู เขารู้แล้วแหละว่ามันต้องไปกันอย่างช้าๆมากๆแล้วเขาเหมือนจำเป็นต้องทำในสิ่งที่เหมาะสมด้วยอะ เขาจำเป็นต้องทำในสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะทำยังไงกับดินต้องทำในสิ่งที่จำเป็น เหมาะสม เขาจะทำยังไงกับดิน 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 คงทำได้แค่ประคับประคองสถานการณ์ไว้นะคะหลังจากที่เขาได้รู้แล้ว ตื่นรู้แล้ว เข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ออมมองว่าเขาจะประคับประคองไว้ในลักษณะที่อาจจะยังไม่ได้อยากเสียคุณไป นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเหมือนกับรู้จักกันมานาน หรือมันเหมือนรู้จัก มันเหมือนกับจะผูกพันกันมานาน หรือรู้จักกันมานาน หรือว่าแบบดูแล้วมัน <tsk> ออมว่าเขาน่าจะเสียดาย เขาเรียกว่า ความทรงจำหรือเสียดายมิตรภาพดีๆที่มีด้วยกัน ความที่พวกคุณรู้จักกันมานานแล้วมันทำให้เขาไม่อยากปล่อยคุณไปก็ได้ นะคะ ในบางเคสเขาจะโฟกัสเรื่องการงานกับคุณ นะคะ เพื่อประคับประคองสถานการณ์ไว้ ก็โฟกัสความรับผิดชอบอะไรต่างๆที่มีด้วยกันไปนะคะ มันก็เลยตกคำว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำในสิ่งที่เหมาะสม เขาจะเลือกทำในสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสม นะคะ โดยที่จะให้ไปกันอย่างช้าๆนะ เดี๋ยวออมดูหน่อยว่า ตัวเขาเองเนี่ยมองว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันติดขัดตรงเนี้ย เดี๋ยวออมดูให้ค่ะว่า8ดาบคืออะไรขอขยายเนาะ เขาจะทำยังไงกับดิน คนคุยธาตุดินเขาจะทำยังไงกับคุณ 8ดาบ ตรงนี้ขอขยาย8ดาบนิดนึงนะ เขาจะทำยังไงกับคุณ ในบางเคสมันมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณ ในบางเคสเนี่ย มันเป็นเรื่องของ หน้าตาทางสังคมภาพลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งไหมอะนะ เช่น เขาอาจจะยังจำเป็นต้องทำเป็นเฉยๆ หรือทำเป็นวางมาดวางฟอร์ม นะคะ เพื่อหลบลี้ หลบจากสายตาของสังคมที่มองเข้ามา หรือว่า สมมุตินะเขาแคร์ครอบครัวของเขา แคร์แฟนตัวจริง นะคะ มีคนไม่เห็นด้วย เป็นครอบครัวเขาหรืออะไรก็ได้นะ แล้วมันเหมือนมันเป็นคำว่า8ดาบนี่คือข้อจำกัดของความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าต้องทำตามความเหมาะสม เพราะว่าแบบ เขาต้องหลบซ่อนความสัมพันธ์นี้ หรือหลบซ่อนตัวเองจากภาพลักษณ์ทางสังคมหรือจาก ครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย กลัวครอบครัวรู้ กลัวสังคมรับรู้อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องวางตัวให้เหมาะสม ก็เลยต้องทำกับคุณ ปฏิสัมพันธ์กับคุณในทางที่แบบเหมาะสมอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง แล้วเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหมคะ ถ้าคนคุยธาตุดินเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหม มีไพ่ชาวกรกฎวันจันทร์ เขาไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาได้ไหมนะ คือเขามองว่าตราบเท่าที่มันยังสมมุตินะคะตราบเท่าที่มันยังแอบรักแอบชอบกันแบบนี้มันก็จะพัฒนาอีท่าไหนล่ะมันยังไม่รู้เลยว่ามันรักชอบกันไหมแต่ถ้าพวกคุณเป็นความสัมพันธ์รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบเขาก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปแบบไหนดีอะ เขารู้แค่ว่าขอเกาะคุณไว้ก่อนขอยึดคุณไว้ก่อนยังไม่ปล่อยไป นะคะแล้วถ้ามันไม่มีอนาคตอะนะคะ เขาก็ ไม่แน่ใจค่ะมันจะพัฒนายังไงดีแต่ออมว่าเขามีมาตรฐานของเขาอยู่นะเขามีเป้าหมายในใจเขาเป็นตัวของตัวเองหรือเขามีมาตรฐานของเขาอยู่นะคะว่า ควรต้องพัฒนายังไงแต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยังตอบโจทย์ตรงนั้นเขาไม่ได้ก็ได้ เป็นคำว่าอะไรดีอะไม่กล้าคิดแล้วกัน เขาไม่กล้าคิดว่า จะพัฒนาได้ไหมอะไม่กล้าจริงๆเพราะไม่รู้อนาคตเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ ต้องทำยังไงด้วยซ้ำไปอะค่ะนะ เออ เอ๊ะแล้วจักรวาลเห็นไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้หรือเปล่าอะ จักรวาลเห็นไหมคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาได้ไหม จักรวาลเห็นไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ไหม จักรวาลเห็นไหมว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้ไหม เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องมีการ <tsk> ดูแลกันนะ มันเหมือนกับมันต้องมีการเข้าหาผูกมิตรดูแลกันแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ตกคำว่าพัฒนาหรอกแต่มันเป็นการดูแลกันเช่น ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักสามเศร้าเรา3คน นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องมีการปันใจ มันก็เลย ทำได้แค่แบบรักษา connection ไว้ แต่บางเคสเนี่ยเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ทางสังคม สามดาบมันคือเรื่องซุบซิบนินทาภาพลักษณ์ทางสังคม นะคะ มันก็เลยทำให้กลายเป็นต้องมีเหมือน มีระยะห่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันอาจจะยังมีการแบบพยายามดูแล take care กันอยู่ก็ได้ไง ถ้า อาจจะต้องไปกันแบบเพื่อนน่ะ ออมว่านะ อาจจะต้องไปกันแบบเพื่อน เนี่ยมันคืออย่างงี้มันมี2เคสความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อใช้ความเมตตาระหว่างกันต้องลดละอีโก้อัตตาตัวตนนะคะต้องลดละ อีโก้อัตตาตัวตนแล้วต้องพยายามมีเมตตาดูแล take care กัน นะคะหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คือต้องไปกันแบบเพื่อนจริงๆนะคะ ถึงจะ พัฒนาไปได้แบบแต่มันก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องพัฒนานะมันตกคำว่าแค่ดูแล take care กันไปอะ แล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไงคะคนคุยธาตุดินทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนชาวเมษชาวกรกฎ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์10 ดาบ เอาว่ามันดูไปต่อยาก นิดหนึ่ง แม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากแค่ไหนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ขนาดไหน นะคะ คือความสัมพันธ์เนี้ยออมดูแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ไปต่อยาก ออมว่ามันเป็นการจับตามองดูของอะไรเช่นการจับตามองดูของ คนในสังคมการจับตามองดูของผู้ใหญ่ของเจ้านาย ระยะทางที่ดูแล้วยากเพราะว่าเป็นฝรั่งคุยกันไม่รู้เรื่องเป็นต่างชาติแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบ เฮ้ยการจะเดินทางไปมาหาสู่การโยกย้ายที่จะมาอยู่ด้วยกันเฮ้ยมันดูยากหรือเปล่า นะคะทิศทางแนวโน้มมันเลยดูแบบเป็นคำว่าแบบ มันดูไปต่อยากอะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์มีไพ่ชาวกันย์เมถุนวันพุธ มันต้องแบบไปกันแบบหลบๆซ่อนๆมันต้องไปกันแบบไร้สถานะ มันต้องไปกันแบบ มันเป็นคำว่าพัฒนายากเนาะ ในบางเคสไม่มีทางเลือกหรือเลือกไม่ได้ ไม่มีทางเลือกหรือเลือกไม่ได้หรือมันยากเพราะมันบล็อกปิดกั้น นี่นะ อุตส่าห์บอกว่าถ้าบล็อกปิดกั้นไม่เอาอาจจะมีคนแอบมาดูมันยากเพราะมันบล็อกปิดกั้น มันเลยจะไปพัฒนากันยังไงอะต่างคนก็ต่างแบบยังรู้สึกถึงกันแต่ไม่ได้ connect กันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ความสัมพันธ์ลับๆแอบรักแอบชอบก็ทำให้แบบ พัฒนายากถ้าไม่เปิดเผยความรู้สึกถ้าไม่อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นได้แค่แบบคนที่ดีต่อใจ ไปกันเรื่อยๆคนที่ทำงานร่วมกันไปกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นะ เดี๋ยวขอดูข้อความเขาก่อนสิ คนคุยธาตุดินเขาอยากบอกอะไร คนคุยธาตุดินเขาอยากบอกว่า เขาต้องการคุณตลอดเวลาเลยเอ้า และเขาต้องการความมั่นใจแล้วก็ต้องการการยอมรับจากคุณนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังเขาอยากได้รับคำขอโทษจากคุณอะ เขาอยากได้ยินคำขอโทษจากคุณ หรือเขาอยากขอโทษคุณก็ได้ในกรณีสลับกันแต่ถ้าอ่านตามหน้าไพ่คือเขาอยากได้ยินคำขอโทษจากคุณ เขาหวังว่าเขาจะได้แก่เฒ่าไปแบบสง่างามอยากมีชีวิตบั้นปลายที่สง่างามแล้วก็สงบสุขอะถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถให้อนาคต ที่แก่เฒ่าไปอย่างสง่างามและสงบสุขได้คือแบบเฮ้ยมันก็ยากก็ได้ไง นะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการความน่าตื่นเต้นและความน่าหลงใหลมากกว่านี้นะมันอาจจะจืดชืดเกินไปก็ได้นะความสัมพันธ์นี้นะคะ ใต้สำรับเขาไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดที่มีต่อคุณได้เลยค่ะเนี่ยเป็นการการันตีไพ่ Devil ที่ขึ้นมาว่าเฮ้ยเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้จริงๆเขาไปไหนจากคุณไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แม้ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะไปต่อกันยากขนาดไหนเขาก็ไม่เคย ตัดขาดคุณออกไปได้จากความรู้สึกเลยนะคะ เนี่ยเขารักคุณรักแล้วก็คิดถึง นะคะ แล้วเขาถามว่าคุณน่ะคิดเหมือนเขาเปล่า คิดถึงเขาเหมือนเขาคุณน่ะคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณไหมเขาถามว่าชาวธาตุดินสวยหล่อทำไมถึงต้องการเขาอะเขาแอบรู้สึกตัวเองไม่คู่ควรกับคุณหรือเปล่า นะคะเขาบอกว่าเขาไม่เคยจินตนาการถึงอะไรที่มันจะต้อง perfect มากนัก แต่คุณก็สำคัญกับเขามากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็แอบตำหนิคุณนิดหน่อยว่าคุณน่ะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเขาถึงอยากให้คุณน่ะขอโทษเขาเขาอาจจะแอบรู้สึกว่าชาวธาตุดิน มีความเห็นแก่ตัวอยู่ก็ได้ไงนะคะ จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอ้อาจจะเป็นคุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาที่ห่างกันหรือตอนเนี้ยมันเป็นช่วง separation คือช่วงที่มันจะต้องแยกห่างก็ได้ เป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบ ส่วนตัว เป็นช่วงที่จะต้อง มีความเป็นส่วนตัวหรือว่าคุณกับเขาควรที่จะ มีพื้นที่ส่วนตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ควรให้ใครมายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์เนี้ยพวกคุณควรมีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวในความสัมพันธ์กัน นะคะหรือว่ามันถึงเวลาแยกแล้วก็ต่างคนต่างอาจจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันก็ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ก็ได้นะคะ โอเค คือถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะต้องขอคำปรึกษาแล้วล่ะลองดูซิว่าจะมีใครช่วยคุณได้บ้างเพื่อน หรือใคร นะคะเพื่อนของเพื่อนตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ยหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะลองดูซิว่าจะมีใครช่วยให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันลงตัวลงเอยกันได้ไม่งั้นมันดูยากหรือว่าถ้ามันบล็อกปิดกั้นก็ต้องมีตัวกลางมีพ่อสื่อแม่ชักนะคะ ใต้สำรับ คือความสัมพันธ์เนี้ยมีการเสพติดกันอยู่เช่นพวกคุณตัวติดกันเกินไปหรือเปล่า จำเป็นต้องเว้นช่องว่างซึ่งกันและกันบ้างน่าจะดีกว่าก็ได้ลองแบบต่างคนต่างไปหาเพื่อนหาฝูงบ้างซิจะได้ไม่ตัวติดกันเกินไปจะได้ไม่เสพติดกันเกินไปก็ได้ในเคสหนึ่งแต่อีกเคสหนึ่งเนี่ยพวกคุณมีอะไรบางอย่างที่แบบ ดูแล้วมันเป็น magnetic มันเป็น magnet อยู่นะคะมันดูแล้วมันติดกันมันเสพติดกันมากๆอยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า มันไม่สามารถแงะแกะ ออกจากกันได้ ถ้าความสัมพันธ์นี้ดูทรงจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันไปต่อยาก ก็ลองดูซิว่าเราจะหาพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันได้ไหมนะไม่อย่างนั้นก็เป็นช่วงแยกห่างที่พวกคุณ อาจจะยังแค่ตัดขาดกันไม่ได้เท่านั้นเองก็ได้ไง ต้องลองดูว่าจะมีใครช่วยได้บ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ นะคะเอาล่ะใครอยากจะจุดเทียนณเมตตาเทียนเสริมเสน่ห์เมตตาจะจุดวันที่ 7 ธันวาคม 2024 2024 นะคะ ใครสนใจติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนอุดหนุนหมอออมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย